สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมสายชนจากร้าน Factory Gear ครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับงานไฟฟ้าที่ทุกๆ คนอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์หรือที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆเราเรียกว่ามิเตอร์นะครับ ผมว่าหลายๆ คนอยากจะใช้แต่เรื่องด้วยความไม่เข้าใจ แล้วก็ ฟังก์ชันที่มันดูซับซ้อนเกี่ยวกับตัวมิเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้า เบื้องต้นการ recheck ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าจนถึง รายละเอียดของการใช้งานมิเตอร์เบื้องต้นมาแนะนำสำหรับมือใหม่แล้วกัน คนที่ต้องการใช้ภายในบ้านนะครับ ก่อนอื่นทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของช่อง Factory Gear ออนไลน์นะครับเพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์แล้วก็เนื้อหาดีๆของทีมงาน Factory Gear ไปติดตามรับชมกันได้ครับ สำหรับการใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ในส่วนของงานไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักไอ้ตัวนี้เราเรียกว่าตัว test lamp นะครับ มีหน้าที่แค่เช็คว่ามีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ วันนี้ผมมีของ Klein เป็นรุ่น เอ็น ซี วี ที สาม นะครับผมยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายก็คือแค่เช็คว่าตอนนี้มีไฟฟ้ามานะครับ เผื่อเราต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรพวกนี้เราก็สามารถตรวจเช็คได้เบื้องต้นนะครับ แต่คราวนี้ข้อดีของดิจิตอลมัลติมิเตอร์ที่ผมจะไม่แนะนำการใช้งานวันนี้นะครับ เราจะทำในส่วนของการวัดแรงดันไฟกระแสสลับแล้วก็ไฟกระแสตรงอ่ะเราเคลียร์กันก่อนว่าไฟกระแสสลับไฟกระแสตรงคืออะไรนะครับ ไฟกระแสสลับก็คือไฟที่มาจาก เต้ารับที่อยู่ในบ้านที่เราเสียบปลั๊กกันเนี่ยเราเรียกว่าไฟกระแสสลับ ถ้าเป็นศัพท์ทางด้าน engineer เขาเรียกว่าไฟ เอ ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับง่ายๆถ่านไฟฉายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงานแล้วมีขั้วบวกลบ เราเรียกว่าไฟ กระแสตรงนะครับหรือเราเรียกว่า ดี ซี โวลต์นั่นเองอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสาธิตทั้งวัดไฟ เอ ซี แล้วก็ไฟ ดี ซี นะครับก็คือกระแสสลับแล้วก็กระแสตรง ก่อนที่เราจะวัดเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต่อสายดิจิตอลมัลติมิเตอร์ยังไง สายที่เขาให้มาแน่นอนมีสองสีนะครับมีสองสี ถ้ามันไม่ใช่สีแดงกับสีดำนี่ก็ถือว่าไม่ใช่ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับก็สีดำกับสีแดงนะครับพอเรารู้แล้วว่าสายมีสองเส้นนะครับเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์อ่าผมขยับนิดนึงนะครับตัวอุปกรณ์ก็สังเกตจะมีจุดต่อที่เป็นสีแดงอยู่ถึงสามจุดเลย แต่แน่นอนสีดำมีจุดเดียว สีดำเนี่ยเราสังเกตดีๆ ส่วนใหญ่จะเขียนคำว่า ซี โอ เอ็ม ก็คือคำว่า common นะครับ common ก็คือจุดต่อร่วมนะครับ ซึ่งแน่นอนเราเสียบสีดำไปเลยแน่นอนนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นตัว A นะครับ ตัว A ก็คือกระแสเราเรียกว่าแอมแปร์นะครับ แต่วันนี้เราจะวัดแรงดันก็คือตัว V ฉะนั้นสีแดงต้องต่อที่จุดต่อที่เป็นรูปตัว V อ่ะนะฮะจุดต่อตัว V เข้าไปเลยดำแน่นอนไม่ต้องไปแย่งกันของเขามีจุดเดียวอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อเรียบร้อย ของการใช้งานนะครับอ่ะ step แรกผมจะมาแนะนำการวัดไฟ เอ ซี ก่อนก่อนอื่นเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วเราเลือกสัญลักษณ์ไปที่ตัว V นะครับ V ก็คือ voltage แรงดันนะครับ วัดแรงดันไฟฟ้าให้ตั้งไว้ที่ตัว V เสมออ่ะผมวัดไฟบ้าน ไฟบ้านนะครับ เป็นไฟกระแสสลับไม่มีขั้วจิ้มเข้าไปเลย แต่ข้อควรระวังอย่าให้มือเราไปโดนอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะ short circuit นะครับ จับที่ด้ามครับจิ้มเข้าไป อันนี้ผมจะวัดปลั๊กอ่าตอนนี้นะครับมาละไฟก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ จริงๆ ไฟบ้านเราก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าปกตินะ ไม่ใช่โอ้โหไฟเกิน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ปลั๊กเรามีปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่นะ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ ซึ่งปลั๊กตัวนี้ที่ผม test เนี่ยนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดจุดต่ออยู่สามจุด มันจะมีจุดสุดท้ายนะครับ จุดด้านนี้จะมีปัญหา ก็คือว่ามันเดินวงจรไม่ถึงนะครับ ผมจะวัดให้ดู แม้กระทั่งตัวไฟแสดงผลเนี่ยมันติดนะนะครับ แต่ปลั๊กตัวนี้มีปัญหานะ ไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ แสดงว่าเราสามารถใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตรวจสอบไฟกระแสสลับได้ตามอุปกรณ์ต่างๆ คราวนี้ผมจะมาสาธิตอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของการวัดไฟ เอ ซี แต่ผมต้องเปลี่ยนค่าก่อนนะครับโอเคในส่วนของไฟไฟ ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี คือไฟที่มาจากพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้อ่าอันนี้เขาเรียกว่าตัวชาร์จของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะมีเครื่องชาร์จ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเสียบกับไฟบ้านก็คือไฟกระแสสลับ แต่ตัวนี้มันออกเป็นไฟกระแสตรงเอาง่ายๆ แบตเตอรี่ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะเป็นมีขั้วบวกลบ แน่นอนเวลาเราจะชาร์จพวกแบตเตอรี่ก็ต้องใช้ไฟ ดี ซี ฉะนั้นมันเลยต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ในกรณีที่เราชาร์จไฟไม่เข้าตัวโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเราจะวัดว่ามันปกติไหมนะครับ เราดูที่ตัวหม้อแปลงมันจะบอกว่าบวกอยู่ขั้วไหน ลบอยู่ขั้วไหน แน่นอนครับ ลบจะอยู่ด้านนอกนะครับ บวกอยู่ด้านใน แล้วแต่รุ่นนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ แต่เราจิ้มผิดก็ไม่เป็นไร เพราะไฟ ดี ซี ไม่ไม่มีอันตรายนะครับ แต่ว่าดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้ผมเช็คแล้วนะครับ บวกอยู่ด้านในนะครับ ลบอยู่ด้านนอกนะครับ มาละนะครับ ตัวนี้ output มันได้อยู่ที่ สิบหก โวลต์คร่าวๆนะครับ แสดงว่าตัวตัวชาร์จคอมพิวเตอร์ตัวนี้ปกติสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราเช็คตรงนี้แล้วปกติแสดงว่ามีส่วนอื่นส่วนใดของอุปกรณ์เรามีปัญหาอาจจะต้องส่งช่างแล้วนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากจะแนะนำแล้วเราใช้กันบ่อยนะครับ Bit Selector มาที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัวโอห์มนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปเสียงอยู่นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนหน่อยนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันนี้เขาเรียกว่าการเช็คขาดจะใช้เยอะที่สุดในงานไฟฟ้าในงานอิเล็กทรอนิกส์ นั่นหมายถึงสายไฟหนึ่งเส้น ถ้าเกิดมีการขาดในเราจะเช็คยังไงนะครับ ถ้าเราแตะหัวแตะท้ายแล้วสายไฟไม่ขาด แสดงว่าปกติ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะร้องนะครับ แต่ถ้ามันเกิดมันขาดหรือมันเสียหาย เช่นหนูกัดแล้วกัน มันก็จะลอยจากกัน มันก็จะไม่เกิดเสียง คราวนี้เขาเรียกว่าการเช็คขาด อ่ะผมสาธิตแล้วกัน ตอนนี้ผมจับปลั๊กแล้วกันนะครับ โอเค ผมจะวัดให้ดูนะครับ ผมจะวัดตัวปลั๊กที่ผมต่อไว้ อ่าอย่างนี้แถถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเราเกิดวงจรเกิดขาดก็จะไม่เกิดเสียงนะครับ แต่ถ้าเราเช็คอ่าอย่างนี้คือปกติ นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ตัวนี้ยังอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ ส่วนใหญ่ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์จะใช้ฟังก์ชันในส่วนของการเช็คขาดเยอะที่สุด หลอดไฟก็เช็คได้ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติเราสามารถเช็คขาดได้ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟนะครับ จนถึงจุดต่อต่างๆ นั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นการแนะนำการใช้งานดิจิตอลมัลติมิเตอร์เบื้องต้นสำหรับมือใหม่แล้วกัน แต่อาจจะมีคำถามนะครับสำหรับการวัดกระแสไม่ว่าจะเป็นพวกกระแสไฟฟ้าทำไมไม่แนะนำนะครับ มันอาจจะยากไปนิดนึง ถ้าช่างทั่วๆไปที่เขาใช้เขาใช้ลักษณะนี้เราเรียกว่า clip amp ส่วนใหญ่เราจะวัดพวกมีการกินโหลดเยอะๆนะครับ เอาไปคล้องกับสายไฟแค่เส้นเดียว เพราะว่าถ้าเราใช้ผิดเราไปคล้องที่เป็นสายไฟคู่นี้มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องไปคล้องที่เป็นลักษณะเป็นเส้นลายเส้นเดียว นั่นคือพวกแอร์นะครับในส่วนของพวกคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับเพื่อเช็คกระแสการ run ของคอมเพรสเซอร์ว่าปกติไม่ปกติอันนี้เดี๋ยวลึกเดี๋ยวเป็นคราวต่อไปแล้วกันนะครับยังไงก็แนะนำไว้สำหรับมือใหม่ในการใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์แล้วกันนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากสอบถามก็สามารถทิ้งโพสต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมมาตอบให้แล้วกันนะครับยังไงต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้สำหรับการใช้งานดิจิตอลมัลติมิเตอร์เบื้องต้นนะครับก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนของช่อง Factory Gear Online ด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาและก็สาระดีๆแบบนี้จากทางทีมงาน Factory Gear เดี๋ยวนี้สายชนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ